Má ekki beygja det här ska mena.
Má ekki?
Ég veit ekki, hérna svo þetta lítið. Hvað er þetta?
Það hlýtur að vera hægt að beygja.
Já, já. Mm ทะเล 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 อันนี้คือเมืองโทรศัพท์พี่น้อง โทรศัพท์เมืองอีกเมืองหนึ่งที่เป็นเมืองหาปลาเป็นท่าเรือหาปลาพี่น้อง ท่าเรือบริษัทปลา ควา company เฮ็ดนะกัน
Smyril.
สเมียริดปะนะ บริษัทสเมียริด
Smyril and Cargo. Ha.
สเมียริดแอนด์คาโกเป็นท่าเรือพี่น้องท่าเรือหาปลา เป็นท่าเรือบริษัทหาเรือบริษัทหาปลา
Það er ekki krakkarnir að gera hér heldur en að veiða.
เด็กน้อยพากันตก เดี๋ยวไง เย็บเย็บ Ford Fisco
Já, ég held að sé.
Company เพิ่นว่าบริษัท Ford Fisco
Ég held þetta sé komið á haus.
อันนี้ก็รถขนปลาพี่น้องรถขนส่ง ขนส่งปลา ส่งปลาเข้าเมืองว่าเด้ Livland Livland อะไร
Jó.
Livland บริษัทหาปลา บริษัทเรือ
nítján hundruð og sautján.
อืม
Strætó gamall.
ไอ้ตัวกำลังเหนียว รถส่งปลารถขนปลาพี่น้อง รถเทรลเลอร์ขนปลา สเมียแลนด์คาโก บริษัทเรือ บริษัทหาปลา เทนเลิกเอียงก็ เทรลเลอร์หาปลา ส่งปลา เป็นบริษัทปลาอยู่เมืองโทรศัพท์อีกเมืองหนึ่งพี่น้อง โอ้หาปลาท่าเรือหาปลา อันนี้ก็รถบ้านพี่น้อง This is big car husbil
Já.
รถบ้านรถเช่า รถเช่าบ้าน รถบ้านเช่า บริษัทลีซี่ตัวนั้นนะบริษัทน้ำมันตับปลาตัวนั้น Má ekki fara inn, elskan mín.
Nú.
No way. อืม Hvað er þetta? ซาดบ่
Já.
อ๋อถุงถุงถุงเกลือพี่น้อง ถุง เกลือ
Já, búin að, já.
อ๋อ เมืองโซลศพอืม ท่าเรือพี่น้องท่าเรือที่เอา เอาปลาเข้าบริษัท ท่าเรือเมืองโทรศัพท์เป็นเมืองเล็กๆอยู่ต่างจังหวัด โยนเอาโฮฟิบ่
Mhm.
เออเป็นเรือนี่ก็เรือหาปลาอีกลำหนึ่งพี่น้อง บริษัทเรือบริษัท ท่าเรือ ท่าเรือท่าเรือ ที่เมืองโซลซอบอืม อืม บรรยากาศดีมากวิวสวยๆอันนี้กามัดตัวนี้
Nei, ég held nú að sé ekkert svo gamall.
นี่ขี้กำล่ะ
Nei, ég bara ekki hugsað um hann.
No <laughs> เดี๋ยวฟัดเล็กเลยตัว เรือพี่น้อง เรือ เรือหาปลาเรือหาปลา วันนี้เป็นวันเรือจริงๆวันเรือของเขาจริงๆ นี่พาขี่รถมาเบิ่งท่าเรือโทรศัพท์ สองท่าเรือนะคะวันนี้ โอเคเหมือนเลยจ้าคลิปนี้ไว้ส่ำนี้สักก่อนนะคะพี่น้องฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ Subscribe ช่องรุณี Channel น้ำเนยด้วยจ้าสวัสดีจ้า